กำลังในวันที่ท้อใจ แต่ละวันเวลาที่ผ่านไป ทุกขณะต่างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง และนำมาซึ่งความสุข ความกระตือรือร้น หรือแม้แต่ความเข้าใจผิด หรือความท้อแท้ สำหรับมนุษย์อย่างเราแล้ว ไม่ง่ายเลยที่จะผ่านช่วงเวลายากๆไปให้ได้ อย่างไรก็ตาม ส่วนตัวแล้ว ฉันเลือกที่จะจดจ่อที่พระเยซู และพระวจนะของพระองค์ เพราะอะไรอย่างนั้นหรอ เพราะพระเจ้าของฉันทรงสัตย์ซื่อ และพระเจ้าของฉัน พระเจ้าของเราได้มอบอาวุธที่ทรงพลังให้เรา นั่นคือความชื่นชมยินดีของพระองค์ พระธรรมเนหมีได้ให้ภาพประกอบที่สวยงามในเรื่องนี้ไว้ เมื่อประชาชนค้นพบพระบัญญัติของพระเจ้า พวกเขาเริ่มร้องไห้ด้วยความท้อแท้ แต่เนหมีผู้ว่าราชการของพวกเขา หนุนใจและเตือนสติพวกเขา ให้จัดงานเลี้ยงและชื่นชมยินดี ดูในพระคัมภีร์เนหมีบทที่ 8 ข้อ 9 ถึง 10 แม้ดูเหมือนสิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้คือร้องไห้ แต่นั่นคือสิ่งที่ประชาชนทำ พวกเขากลับบ้าน จัดงานเลี้ยงและเฉลิมฉลอง พระเจ้าทรงทราบว่าพระองค์กำลังทำอะไร เมื่อขอให้คุณยึดความชื่นชมยินดีของพระองค์ และชื่นชมยินดีในพระองค์ไว้ ความชื่นชมยินดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นกำลังของคุณจริงๆ แล้วท่านพูดกับพวกเขาว่า ไปเถิด ไปรับประทานไขมันและดื่มน้ำหวาน และส่งส่วนอาหารไปให้คนที่ไม่มีอะไรเตรียมไว้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันบริสุทธิ์แด่องค์เจ้านายของเรา อย่าโศกเศร้าเลย เพราะความชื่นบานของตนในพระยาเวห์เป็นกำลังของท่าน เนหมีบทที่ 8 ข้อ 10 นี่คือพันธมิตรที่ดีที่สุดของคุณในยามท้อแท้และมีปัญหา หากคุณกำลังรู้สึกท้อแท้หรือพ่ายแพ้ จงยึดความชื่นชมยินดีที่พระเจ้าต้องการมอบให้คุณ พระองค์เป็นผู้ช่วย ป้อมปราการ มิตรสหายของคุณ ความชื่นชมยินดีนี้คือของขวัญจากพระองค์สำหรับคุณ คุณคือการอัศจรรย์